สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะ มาเปิด ราก ต้นนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ซึ่งผมได้ ทำการ ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว ในรูปแบบ รากคลุมกะลา แบบ รากเลื้อยเกาะ ท่อนไม้ขอนไม้ครับ ซึ่งที่ ผมได้ทำคลิปนี้ไปแล้ว หวังว่าท่านผู้ชมที่เคยติดตามมาก่อนหน้านี้คงจำได้นะครับ ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวผมจะเปิดรากให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะครับ ก็ เห็นหัวโล้นๆอย่างนี้ผมเพิ่งบวชสึกมาครับ บวชหน้าไฟครับพอดีญาติตาย ก็ เรามาเริ่มเปิดเลยนะครับ ก็เอาดินออกจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาต่อไปเดี๋ยวผมจะไป เอาน้ำล้างออก ให้ดินออกให้หมด เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ได้ดูได้ชัดเจนว่ารากมันจะออกมา สวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปล้างน้ำเลยนะครับ ล้างน้ำนะครับ ใช้สายยาง ก็ได้ทำการล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รากจะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ บางรากก็ยังไม่ถึง เดี๋ยวจะทำยังไงต่อไป เดี๋ยว ชมดูให้จบคลิปนะครับ นี่ครับ อันนี้รากตรงนี้รากเขาขาดครับ ก็ขาดตรงนี้แล้วก็ผมได้ตัดออกแล้วรากเขาจะ มันจะเป็นรากแขนง งอกออกมาได้ลงมาเท่านี้ อันนี้ราก ตัวนี้ก็ขาดก็รากแขนงออกมาเหมือนกัน แล้วรากแขนงตรงนี้ก็ขาดเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำการตัดออกเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ รากมาอย่างนี้ ก็ ออกมาอย่างนี้ก็ ผมว่าคงจะยังโชว์รากยังไม่ได้ครับ ผมก็คงจะอาจจะ เลี้ยงรากต่อไป ในช่วงนี้ครับ อย่ามาทำเลยนะครับ ตรงนี้ รากออกมา รากแขนงนี้มาสุดนี้แล้วรากแขนงนี้ก็ยังขาดอีก เลี้ยงต่อไปคงไม่ได้แล้วครับรากตรงนี้ครับ ตัดออกเลย เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงรากช่วงข้างล่างครับ ทำเลยนะครับ เอาดินใส่นะครับเดี๋ยวรดน้ำใส่ครับต้นไหนความชุ่มชื้น ช่วงข้างล่างเราเลี้ยงรากไว้นะ เพื่อความมั่นใจ กลัวเขาตาย เพราะว่ารากข้างล่างเขายังอ่อนอยู่ เลี้ยงรากไว้เสร็จแล้วก็ส่วนข้างบนก็แล้วแต่ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมไว้ครับข้างบน ครับก็ได้ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ พอดูผลจากการที่ว่าผมได้เปิด ดูรากแล้ว ผมดูแล้ว คงยังโชว์รากไม่ได้ครับเพราะว่า รากข้างล่างเขายังอ่อนอยู่เขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็ได้ คุมราก เราก็ได้ทำการโอบ เอาดินใส่ พวกกากมะพร้าวพวกอะไรนะครับ ดินที่เราผสมไว้ทำการเลี้ยงรากข้างล่าง ให้เขา สมบูรณ์กว่านี้ก่อน ส่วนข้างบนเราก็เอาใช้ผ้า คลุมปิดไว้ เลี้ยงราก แล้ว อีกเดือนหนึ่งครับ คงจะโชว์รากได้อีกเดือนหนึ่งเราทำอย่างนี้ไว้อีกเดือนหนึ่ง โชว์รากได้ คอยติดตามดูนะครับ ว่าอีกเดือนหนึ่งว่ามันจะออกมาลักษณะไงต้นนี้ แต่ผมคิดว่าอีกเดือนหนึ่งอะ โชว์รากได้เนี่ย ก็ ใส่น้ำ แล้วก็รดน้ำปกตินะครับทุกวัน ก็ติดตามชมต่อไปนะครับ ก็ ฝาก บอกสำหรับไอ้ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ว่า คลิปต่อไปผมจะนำเสนอในทำรูปแบบอะไรยังไง แล้วก็ ติดตามไว้นะครับต้นนี้อีกเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเปิดรากให้ดู ว่าจะเป็นยังไง ก็สุดท้ายนี้ก็ หวังว่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมที่ได้มารับชม ทุกท่านนะครับ ก็ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ก็ฝากกด ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในช่องของช่องบอนไซมะพร้าวมือใหม่ Channel ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งถัดไปแล้วก็ ทำ บอนไซมะพร้าวรูปแบบใหม่ๆต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับชม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณครับ Thank you.